Initial นะคะ คือคำตอบเริ่มต้น ซึ่งครูยังไม่ได้บอกว่ามันเป็นคำตอบที่เหมาะสมหรือไม่ มันยังไม่ใช่ optimal solution นะ โอเคนะ ทีนี้การที่เราจะมาเช็คความคำตอบที่เหมาะที่สุดหรือเรียกว่า เนี่ย เดี๋ยวเราขนส่งตามที่ optimal solution บอกเนี่ย ก็ต้องใช้วิธีที่เรียกว่า optimal test optimality test ก็คือการเช็ค คำตอบที่เราได้มาจากเมื่อสักครู่นี้ว่า ไอ้เจ้าคำตอบ เริ่มต้นเมื่อกี้มันให้คำตอบที่เหมาะสมหรือยังนะคะ ถ้ามันได้แล้วก็คือคุณก็จบ แต่ถ้ามันยังไม่ได้คุณก็มา modify มันนะคะอ่ะวิธีการก็มีอยู่ว่า ไปต่อเลยเนาะ คุณดูวิธีการนะคะ วิธีการที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า modify นะคะ หรือหนังสือบางเล่มเขาจะอ่าน modi โมอะไรคุณจะ modi โมไดอะไรก็แล้วแต่นะ อยากเรียกอะไรก็เรียก modify อยากได้ชื่อเต็มนะคะ แล้วหนังสือที่ทุกคนมีนะคะ ใครที่ไปเอาหนังสือมาที่ไปซื้อหนังสือมาก็ลองอ่านดูนะคะ เขาก็จะมีอธิบายเหมือนกันอยู่ที่ มี stepping stone ก็แต่ครูไม่ขอเน้นวิธี stepping แล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะยังไม่เห็น pattern ที่ตรงใจกับเรา เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น pattern กว่านะคะครูก็เลยนำเสนอวิธีที่เรียกว่า modify นะคะดูวิธีตามนี้ เริ่มต้นคือจากคำตอบเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาดูว่า มันมี ค่า UI กับ VJ นะ โดยที่ UI นี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับ source นะคะ แหล่งต้นทางการผลิต VJ ก็จะเกี่ยวข้องกับปลายทางนะคะ เราจะมาใช้ค่า คำนวณก็คือเอา Cij ลบ UI ลบ VJ นะคะ เท่ากับ 0 นะคะเซตสมการขึ้นมานะคะ หรือจะเขียนใหม่ว่าเอา UI บวก VJ แล้วต้องได้เท่ากับ Cij นะคะ จากนั้นแก้สมการหา UI ของแต่ละแถว แล้วก็ VJ ในแต่ละแถวนะคะ เมื่อได้ U กับ V เสร็จนะคะ เราก็จะมาคำนวณค่าค่า1นะคะ ซึ่งเรียกมันว่าค่า C prime นะคะ C prime นี้ก็ได้มาจากเอา Cij ลบ UI ลบ VJ นะคะสำหรับแต่ละ Xij ที่เป็นคำตอบของเรานะอ่ะมาดูตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้แล้วกันเนาะ ทุกคนเห็นคำตอบของโลเกลเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ ว่าเราจะ assign ตรงนั้นตรงนี้กี่หน่วยเท่าไหร่อ่ะดูตัวนี้นะ เมื่อเราดูเสร็จนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าในคอลัมน์กับแถวนะคะ เมื่อกี้เราใส่ difference นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น ui กับ vj แล้วเนาะ ui ดูนะตัวแรกนะ ui ได้มาจากอะไรเมื่อกี้เราบอก นะเราบอกว่าเราจะเริ่มต้นให้ ตัว u เนี่ยที่แถวหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เป็นศูนย์ก่อน ถ้าเราสมมติว่าให้ตัว u 1อ่ะเป็นศูนย์นะคะ แล้วโดยสมการเนี่ยเราก็จะบอกว่าเอา cij นะลบ ui ลบ vj เซตให้เป็นศูนย์สำหรับคำตอบที่เป็น ในช่อง xij เนาะเพราะนั้นเรามาดูตัวแถวหนึ่งก่อนนะถ้าในแถวหนึ่งเรากำหนดให้ u 1มันมีค่าเป็น0นะคะให้มันเป็น0เนาะทีนี้เรามาดู vj นะเด็กๆดู vj นะ ถ้าตรงนี้เป็น0มันก็ไปชิ่งกับ คอลัมน์2ถูกไหมคอลัมน์2คือคอลัมน์ S นะคะ ทีนี้คอลัมน์ S คุณมี C อยู่ที่เท่าไหร่13ใช่ปะ แสดงว่าถ้า C 13 U 0 V ของคุณก็เลยต้องเป็นเลขอะไร13ใช่ไหมเพื่อให้ลบกันแล้วเป็น0มันก็เลยทำให้ชิ่งมาที่ตำแหน่งของ VJ มีค่าเป็น13ครูขอเขียนก่อนเนาะ อันนี้คือตัวหนึ่งตัวเลขแรกนะคะที่เราเซตให้เป็น0ถามว่าทำไมต้องมาเซตตัวแรก ก็อยากแก้สมการง่ายอยากเซตเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะคะแต่มันอาจจะยากเพราะนั้นเมื่อเราเซตตรงข้างบนเป็น0คุณจะได้ v 2ออกมาก่อนU 1ถ้าคุณเป็น0คุณก็เอา13ตั้งนะคะแล้วลบตัวนี้คุณก็ได้ vj นะ vj ในที่นี้คือแถว2คอลัมน์2คุณเลยได้13นะคะก็คือเอา c ตั้งนะคะลบด้วย0แล้วก็ลบด้วย อะไรล่ะลบด้วย13ถึงจะเป็น0ใช่ไหมคือแก้สมการหา v นะคะอ่ะเมื่อคุณได้ v 2นะคะถัดจากนั้นเนาะเดี๋ยวดูที่ว่าชิ่งไปไหนต่อ ก็มาชิ่งที่ตัวแถวหนึ่งอยู่แถวหนึ่งนะดูที่ตรงที่เซลล์ที่มันมีคำตอบนะตอนนี้เซลล์ที่เรามีคำตอบมันมีทั้งหมดกี่ช่องคุณต้องนับก่อนครูพาลืมนับ1 2ที่มันมีวงสีฟ้านะ3 4 5 6และ7โอเคไหมเซลล์ที่มีคำตอบมีทั้งหมด7เซลล์คุณต้องมาเช็คก่อนว่ามันเท่ากับจำนวน m บวก n ลบ1ไหม m ก็คือแถวนะคะตอนนี้เรามีทั้งหมด4แถวใช่ไหมกับอีกเท่าไหร่4หลัก แล้วก็หักไป1เนี่ยเท่ากันไหมโอเคถ้าเท่ากันแสดงว่าคำตอบของคุณเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้อันนี้ครูยังไม่ได้พูดถึงเนาะเพราะฉะนั้นอันดับที่1นะคะคุณก็มานับจำนวนที่คุณ allocation ของเข้าไปว่าไอ้ตัวที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ที่กี่ช่องมันมีทั้งหมด7ช่องนะคะก็คือ7ตำแหน่งนะคุณก็เอาจำนวนแถวนะคะตอนนี้คุณมีทั้งหมด4แถวคุณก็เอาเลข4นะคะไปบวกกับจำนวนคอลัมน์1 2 3 4 4บวก4เป็นเท่าไหร่ พอเป็น 8 หัก 1 ตามสูตรนะคะ m บวก n ลบ 1 ถ้ามันเท่ากันอย่างนี้แสดงว่าคุณสามารถทำ modify ต่อได้ แต่ถ้าไม่เท่าปุ๊บ อันนี้งานเข้านะคะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาของง่ายก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาไป พูดถึงตัวที่เมื่อกี้ที่เรากำลังพูดถึง การหา UV เนาะ นั้น U1 คุณได้มาแล้วนะคะ step ต่อไปครูจะพาคุณหา V ตำแหน่งถัดไปนะคะ เมื่อกี้ U1 คุณเซตเป็น 0 มันก็จะได้ค่า V2 ลงมาเนาะ ทีนี้เมื่อคุณให้ U1 เป็น 0 อีก คุณก็จะได้ค่า V ที่ตำแหน่งอะไร ตำแหน่ง 4 ใช่ไหม V4 ก็เป็น 17 ได้มาจากอะไร ก็เอา 17 ลบ 0 แล้วก็ลบอะไรล่ะถึงเป็น 0 ใช่ไหมคะ ก็คือตัวมันเองนั่นแหละนะได้ 17 ถัดมา อันนี้คือตัวที่ 3 ที่เราได้เนาะ เมื่อเราชิ่งอย่างนี้เสร็จนะคะ ทีนี้ในตัวคอลัมน์ 2 มันไม่มีใครเกี่ยวแล้วนี่ใช่ไหมคะ แต่ในตัวคอลัมน์ 4 เนี่ยค่ะ มันมี 17 ก็คือ V4 ใช่ไหม V4 ดังนั้นคุณสามารถที่จะทำให้ V4 ของคุณไปคำนวณหา V จาก V4 คุณก็ไปได้ U3 U3 คืออะไร เอา 10 ตั้งใช่ไหม 10 ลบอะไรทำให้คุณไปหา U3 ได้ 10 ลบอะไร แล้วก็ลบกับ 17 แล้วได้ 0ไปตั้งสมการ นะคะ ไปแก้สมการนะ หรือคุณจะตั้งสมการง่ายกว่านั้นก็คือ C มีค่าเท่ากับอะไร U บวก V อันนี้ง่ายกว่า แก้สมการยังไงก็ได้นะคะ ตั้งสมการเนาะ เพราะนั้นถ้าคุณแก้สมการ C นะคะ ก็คือ 10 นะคะ 10 เท่ากับ 17 บวกอะไรนะคะ 10 เนี่ยเท่ากับ 17 บวกอะไร เพราะนั้นไอ้ตัวที่เป็นคำตอบ U 3 คุณก็เลยต้องติดลบนะ เพื่อให้2คนนี้บวกกันแล้วเป็นอะไรคะ2คนนี้บวกกันต้องเป็นเลขอะไร เลข 10 นึกออกไหม เอา2คนนี้บวกกันแล้วเป็น 10 นะคะ อ่ะโอเค คุณก็ได้ U ในตำแหน่งที่ 3 นะคะเขาเลย U 3 เนาะ U 3 คุณก็ออกแล้วนะ <coughs> ต่อไป นะครูก็จะวงตัวที่คุณได้แล้วนะตัวนี้ได้แล้วเนาะ จาก V4 นะคะ คุณก็ชิ่งไปได้ U 3 แล้วคุณยังชิ่งได้อีกตัวหนึ่งคือนี่ 15 นะ หมายความว่าอะไร 17 บวกอะไรได้ 15 อันนี้ต้องติดลบ มันก็ทำให้คุณได้ U 2 ถูกไหม U 2 ก็ตามมานะคะ ปึ๊บปั๊บลบไป เมื่อได้ 12 เสร็จ มันไปชิ่งไข่คุณก็ต้องดูมันก็ไปชิ่งที่ตำแหน่งของ V ถัดไปก็คือ เมื่อคุณได้U ใช่ไหมคะ U ในแถว 2 มันก็ทำให้คุณต้องได้ไปถึง V ในตำแหน่ง V 3 นะคะ ก็คือว่า 19 เนี่ยเท่ากับลบ2บวกอะไรล่ะใช่ไหมก็แสดงว่าตรงนี้ต้องมากกว่า 19 ทำให้เราได้ V ใน V ตัวที่ 3 นะคะ V ห้อย 3 คือ 21 เพราะ 21 ไปบวกกับลบ2 เราต้องได้ 19 ทุกคนนึกออกไหมตอนนี้นึกภาพตามไหม เมื่อคุณได้ v 3เป็น 27 คุณก็มาหาตัวสุดท้ายนะคะ ก็คืออยู่ที่ตัวนี้เนาะ0หมายความว่าอะไร 21 บวกอะไรเราได้0แสดงว่าไอ้เจ้า u 4คุณก็เลยได้ลบอะไรคะ ลบ 21นึกออกไหมคะ มันเป็นเครือข่ายรู้จักไหม ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ มันเป็นโครงข่าย เพราะนั้นคุณทำให้คุณชิ่งมาหาเบาะแสของ u ในตำแหน่งต่างๆ ได้เข้าใจไหม ทีนี้มันยังเหลือ v อะไรสุดท้าย เมื่อกี้ยังไม่ได้พาไป พาไปที่ v สุดท้ายนะคะ เมื่อคุณได้ u 3ก็ทำให้เราเนี่ยเดินทางไปหาคำตอบ v 1ได้ใช่ไหม เพราะว่าอะไร 9 เท่ากับลบ7บวกอะไร แน่นอนนี้ก็ต้องเป็นค่าบวกสิใช่ไหมบวกที่เยอะกว่า 9 เพราะว่าอะไรสองคนนี้บวกกันต้องเป็น 9 ก็คือ 16ลบ7นั่นเองนะได้ 9 โอเคเนาะต้องได้ค่า c นะคะ ต้องได้ค่า c อ่ะ ได้ทุกตำแหน่งแล้ว นะคะได้ u ทุกตำแหน่ง v ทุกตำแหน่งครบแล้ว u กับ v ตรงนี้เอามาทำอะไรต่อ เด็กๆดูต่อไป เมื่อเราได้ u กับ v ทุกตำแหน่งแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมสไลด์ขวากับซ้ายนี่ เหมือนกันเนาะ เมื่อได้เสร็จนะคะ ก็ทำให้เราจำเป็นต้องไป calculate ค่า c prime นะคะ เด็กๆไปดูค่า c prime นะ c prime คืออะไร จะเห็นว่ามีการ allocation ที่เซลล์เดิมอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เพียงแต่พาหา u กับ v นะคะ จากนั้นคุณไป calculate ค่า c prime นะคะ ซึ่ง c prime ได้มาจากอะไร เอาค่า c ตั้งนะ cij ลบ ui ลบ vj ทีนี้ c prime หนังสือบางเล่มอาจจะไปใช้อักษรอื่นนะคะ เป็นตัว k เป็นตัวอะไรก็ได้นะเล่มไหนก็คือความหมายเดียวกันนะคะ บางเล่มใช้ k อะไรเงี้ยนะ ทีนี้ c prime ของครูนะคะ ก็ไปคำนวณค่า ให้กับ c prime ทุกๆช่องนะไปดูที่ช่องไหนบ้าง จบแล้วเหรอ ไปคำนวณ พาไปคำนวณเนี่ย ไปคำนวณน่ะสไลด์นี้นะคะ เมื่อกี้ข้ามสไลด์มา คุณก็ไปคำนวณค่า c prime นะคะ ไป next c prime คืออะไร c prime 1ก็คือเอา 16 ตั้งใช่ป่ะ 16 ลบ0นะแล้วก็ลบ 16 ก็เลยได้0โอเคไหมเด็กๆ c prime ของครูอยู่ตรงนี้เนาะ ช่องที่ไม่มีการ allocation นะคะ เข้าใจไหมช่องที่ไม่มีการ allocate ค่าสีน้ำเงินลงไปเนาะคุณไปคำนวณค่า c prime ทุกช่องนะคะ ช่อง b นะคะ ช่อง b ก็คืออะไร14 ตั้งนะคะ ลบด้วยลบ2กลายเป็นบวกแล้วนะ กลายเป็นเท่าไหร่16 แล้วก็ไปลบกับ16ได้อะไรได้0ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ 7ข้างล่างนี่คุณดูตรง
17 ก็จะได้สี่
โอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณได้เลขอะไรเนี่ยในช่องว่างๆนะคะ
พันหก
คุณถึงทำนะคะ โอเคนะ
ครับ
การกระทำเช่นนี้นะคะ
ครับ
รู้เหตุผลไหมทำไมต้องทำ เราจะมาหา C prime เพื่ออะไร ทราบไหม C prime ที่เซลล์ที่มันว่างๆอะค่ะ มันเป็นบวกหมดถูกไหม ถูกไหมคะ มันเป็นบวกหมดนะ เฉพาะตัวอย่างนี้นะ ทีนี้ในตัวอย่างอื่นมันมีโอกาสติดลบนะคะ เนาะ ถ้ามันเป็นบวกหมด นั่นหมายความว่าคำตอบที่คุณ assign สีน้ำเงินให้กับเซลล์ที่คุณมีจากโวเกลอ่ะ มันเป็นคำตอบเหมาะสมที่สุดแล้ว นั่นคือจบ ปิดคดี ปิด job ปุ๊บ จบนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ศูนย์ไม่ได้มากกว่าศูนย์มีติดลบในบางเซลล์ อันนั้นคือหมายความว่าคุณต้องมีการ allocate ไปยังช่องที่มีค่า C prime ที่ติดลบ C prime ij Cij prime ที่มันติดลบ นั่นหมายความว่าคุณสามารถดึงค่า cost ให้มันต่ำกว่านั้นได้อีก ถ้ากรณี C prime มีตำแหน่งลบที่เซลล์ไหนก็ตาม เข้าใจไหมคะ เช่นมีเซลล์หนึ่ง สมมตินะ ไม่ใช่เลข-2นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะ เฮ้ย ต้องมีการแบ่งว่ะเอ้ย แบ่งแทนที่จะขนส่งเซลล์ที่มี cost 19เนี่ย เต็มๆเลย 210 หน่วย อาจจะต้องมีการแบ่งมาที่ช่องนี้นะ ช่องที่มี cost เป็น 13 เฮ้ย พอไอ้นี่ถูกดึงไป อ้าว ตายแล้วคุณต้องไปหาอะไร ต้องไปหา close loop ก็คือไปหา อะไรเขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไอ้ ช่องที่ การเขียนลูกศรไปมานะคะให้มันมีการถ่ายเทพลังงานเหมือนถ่ายเทของอ่ะ เฮ้ย คุณเอาอันนี้ไปใช่ไหมไอ้นี่ถูกดึงไอ้นี่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าใจป่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะไปดูในตัวอย่างถัดไปนะคะ ครูจะยังไม่ขอพูดถึงกรณีที่ C prime เป็นลบนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ซึ่งอาจจะมีกรณีที่ C prime เป็นลบแล้วเราไปแก้ปัญหากันต่อเนาะ เพราะนั้น optimal ตัวนี้ก็คือเช็คโดยวิธี modify นะคะ ที่เรากำลังทำอยู่เขาเรียกวิธี modify นะคะ แต่เป็น modify ที่โชคดีที่ C prime เราเป็นบวกหมด นั่นหมายความว่าการ allocate ค่าสีน้ำเงินน่ะให้กับเซลล์อื่นๆน่ะมันเหมาะสมแล้วนะคะ ไม่ต้องไปถ่ายเทที่ไหนแล้ว คือตอนนี้เขาบอกว่า cost ตรงเนี้ย เหมาะที่สุดแล้ว คุณจ่ายไปเลยของตามนี้ อันนี้คือ report นะคะ report เลยว่าคุณ demand จาก A ไปไหนไปไหนเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ก็คือคำตอบเนาะคำตอบก็คือคุณจะต้องส่ง A ไปยังอะไรบ้าง ส่ง A ไปยัง S และ W อยู่ที่ 140 กับ 60 เห็นไหมมันก็มี 2 เส้น คุณต้องส่ง B ไปเท่าไหร่ B คุณส่งไปที่ E กับที่ W 210 กับ 140 อย่างนี้นะคะ ไล่ไปนะคะ แล้วก็ C คุณก็ส่งไปที่ 2 แหล่งก็คือ N กับ W 101 กับ 50 เพราะนั้นก็ตรงตามนี้เลย ทีนี้ dummy ไม่ต้องไปส่งนะคะ dummy ก็ปล่อยมัน คุณก็ส่งจริงที่ A B C ไปยัง N S E W โอเคไหมทุกคนก็ดูหน้าตานี้ แล้ว demand supply อะไรก็มีเหลือเนาะเพราะนั้นมันอาจจะมีบางจุดที่มี demand เหลืออยู่ที่ 90 ก็ช่างมันนะคะ แต่ว่านี่คือ cost ที่ต่ำสุดแล้วอยู่ที่ 10,000 กับอีก 330 ก็ไปตรงกับโวเกลพอดีนะคะ ไปตรงกับวิธีโวเกลพอดีนะคะ โอเคไหม เช่นเคยนะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าไอ้เจ้าตาราง Northwest ของคุณเนี่ย มันให้ optimal solution หรือยัง คุณก็ไปดูวิธีการนะคะ โดยที่สร้าง UV ทีนี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีติดลบในเซลล์ที่มันไม่ได้ allocate ใช่ไหมคะ มีเซลล์ไหนนะที่ติดลบบ้าง เห็นไหม ก็หลักการเดียวกัน อันนี้ 9 คือบวก เพราะฉะนั้นมีลบ4อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลบ2ลบ2เห็นไหม มีลบเยอะแยะเลย แสดงว่าคุณสามารถดึง cost ในคำตอบเริ่มต้นของ Northwest ได้อีกเยอะเลย ก็คือสามารถที่จะชิ่งมาลงที่ลบ4คุณดูว่าใครลบเยอะสุดนะคะ คุณไปอ่านมานะลบ4นี้ลบเยอะสุด มีการดึงเห็นไหมดึงตามสายเลยว่า เอ้ย ต้องสร้าง close loop นะ หรือสร้างกล่องสี่เหลี่ยม หรืออะไรก็ได้ที่เป็น close นะที่มันมีการเดินทางแบบขึ้นลงไปมาได้นะคะ เป็นลักษณะ close ต้องเอาอะไรก็ตามนะคะ ลงมาตรงนี้นะ ลงมาที่ช่องที่เมื่อกี้อะค่ะ มันมีค่า C prime ติดลบเยอะสุดนะ คือลบ4ต้องมีการถ่ายเทของมาที่ช่องนี้นะคะ เมื่อมันมีการถ่ายเทของก็เลยต้องทำให้สร้าง 4 ช่องนี้ 4 ช่องนี้ก็เลยต้องเกี่ยวกัน ก็คือตรงนี้บวกตรงนี้ดึงออกไป ตรงนี้บวกแล้วลบนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการถ่ายเทสิ่งของนะคะ เมื่อถ่ายเทสิ่งของก็ได้หน้าตานี้ก็ไปสร้าง UI กับ VJ อีกหนึ่งรอบนะ ถ้ายังติดลบอีกก็ต้องไปสร้าง close อีกนะ close loop อีก เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณไปอ่านสไลด์หน้าอะไร วิธีการก็คือหน้า 41 จนกระทั่งจบคำตอบของมันนะคะ อยู่ที่หน้า 45 นะคะ อยู่ที่หน้า 45 เนาะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วหน้าโทษที 45 ไปอีกนะคะ สไลด์นี้มันไปต่อ จนกระทั่งคำตอบสุดท้ายมันอยู่ที่หน้า 48 นะคะ ถึงจะจบ โอเคเนาะ เพราะนั้นวันนี้จะฝากให้ไปอ่าน หรือไปดูสไลด์ตั้งแต่หน้าอะไร หน้า 41 เป็นต้นไปนะคะ จนถึงหน้าสุดท้ายน่าจะอยู่ที่หน้า 49 นะทุกคนไปอ่านมานะคะ ไปดูวิธีการว่า modify เนี่ย ถ้ากรณีที่ C prime ของคุณติดลบเนี่ย คุณจะต้องไปดำเนินการอย่างไรบ้าง อ่ะ โอเคเนาะ เป็นการบ้านนะคะ